นี่ครับเสร็จเรียบร้อยปลาเผาขี้ตม <laughs> ปลาอบตมเผา
ปลาต้ม
ที่นายของทัวเป็นคนจัดสรรครับเมนูนี้
แต่ว่าลืมเบิ่งครับ
<laughs>
บ่
เดี๋ยวจะชิมกับน้องเตยนะครับ เอาเราให้ไอ้เขาเนี่ย
ครับ
เออเดี๋ยวนี่พ่อนุเสียวหายอยู่ถามว่า
อืม
นี่น้องเตยเอามาเอามาเลยมาเลยนี่เนี่ย
กรอบแบบ กรอบ กรอบแบบว่ามีที่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนมันฮ้อน
ไข่ป่า
ครับครับครับ เป่าก่อน
มันไหมเนาะ
พี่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 
ครับ ลืมเบิ้งซ้ำ
เป็นปัวพวง
เออ
เอาชิมมาที่นี่จับเอา
กรอบมันใครรู้กรอบขมดิ
แถบบ่ บอกใช้กล้องได้ไหมล่ะอร่อยไหมครับ อร่อยไหม อืม ไข่ปลาขอใหญ่นะนี่น้องเตยชิมนี่ ออร่อยมากเลย ลองพอหนูชิมเนื้อมันก่อน เอ้าผู้ใดเปิดเพลงวะ มันต้องจิ้มพร้อมเด้ เออน้องเตยไม่ต้องจิ้มอันนี้พอหนูชิมเดี๋ยวชิมเอง เออยังเลย เอ้าน้องเตยสิชิมอีกหรือเปล่าเนี่ย จิ้มปะ เอาจับเอา
เดี๋ยวใส่ปลาคอกันมัน
เออจิ้มให้เดี๋ยวจิ้มให้ จิ้มได้หน่อยเนาะเดี๋ยวมันจะเผ็ด เอาอ่ำ แซ่บบ่ ตามด้วยไข่มันเอาตามด้วยไข่ กินเอออีพ่อตึกมาตัวใหญ่ๆเด้อ เธอกำลังแซ่บนี่ ไหน หามาตัวใหญ่ๆให้เตยอยู่นี่ อ่า
เดี๋ยวกินได้รอบเลย
<laughs> เอามานั่ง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 พอแล้ว กินมา
เอาไปเอา
ไปไปเอาบ่ยังบ่ทันได้อยู่อีพ่อบ่ทันได้ยักโตอยู่ โอ้ ได้กินไข่สองไข่อะแซ่บเนาะ
ไก่อยู่ลูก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 มันติดพ่ออยู่เนาะ
อืม
อันอยู่กันมันบ่ติดจักเทื่อ
จำ
เออจำจำอยู่จำอยู่เดี๋ยวจำให้ จำน้ำจิ้มนิดนึง แซ่บบ่ แซ่บบ่ นี่แหละครับปลาคอใหญ่เผาอบ โอ้ยกินเผ็ดได้สบายตัวนี้แม่เก่งเถอะวะ
เออเพลงเนี้ยเพลงเนี้ย เดี๋ยว
แซ่บบ่ ใส่มันดิเพื่อน
ฮะ
เรียบร้อย <laughs> ใส่ปลาคอเฮียไปหาตัวไม้เอาเผาน่ะใส่เฮีย ได้ดินได้ใครลูกมึงอ่ะ <laughs>
เอาไหมเอาไหมไม่ต้องอันนี้หรอกเสียบไปแล้ว
แม่นเผาออก
อันนี้หมูจักกันเนี่ย เขาต้องกิน
โอ้ยลูกไผว่ามันแต่หิวคักแถวประเทศนี้ตาย <laughs>
มึงเนี่ยมันแหมครับ
อืม กินอิ่มเลยเตยเฮา แจ่วก็บ่เผ็ด ครับครับแซ่บๆโอ้ยก้างเอาก้างออกนะเพื่อน
กลางคาคอลูก
บ่คาบ่คาเอาออกเบิดอยู่
เออเพลงเสียไหม
แหมมันจั่งได้บรรยากาศบ้านทุ่ง แซ่บบ่ แน่ ก้างบ่เอาออกเด้อมีก้างอะ เออพอรู้บ่เห็นเด้อบางอันนั่นเอาก้างออก ใส่ ติดก้างแล้วที่น้องเตย เออเอาออกเออดีแล้วปัดออกเทออก เอานี่เอานี่เอานี่บ่มีก้างอันนี้
ย่างไว้เพิ่นก่อน
เก่งเก่งเก่งรู้จักก้างพร้อมยำซะก่อน โอเคครับ ตบมือแปะๆแซ่บ โอ้ยเก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวเราชิมเมนูต่อไปพ่อเปียได้มาก่อน